อ่าสวัสดีครับน้องเสือใช่ไหมครับนี่พาน้องเสือมาให้อาหารลิงครับ อ้าวทำไมน้องเสือกินเองแล้วล่ะ น้องเสือไม่ให้พี่ลิงแล้วเหรอ นี่อ่ะถือถือนะลูกถือ ถือครับเออถืออ่ะให้พี่ลิงให้พี่ลิง หนูไม่ยอมปล่อยเหรอหนูแย่งกับพี่ลิงเหรอ หืม อ่าให้พี่ลิงให้พี่ลิงให้พี่ลิงอืม ให้พี่ลิงให้พี่ลิง ไหม น้องเสือถือสิลูกถือถือนะครับถือถือแล้วยื่นให้พี่ลิงลูกยื่นให้พี่ลิง อืม อ่ะถือ ถือ อ่ะ หนูยื่นให้พี่ลิงหนูยื่นให้พี่ลิงโอ้พี่ลิงพี่ลิงโลภอ่ะพี่ลิงเอาสองอันเลยอ่ะลูก ใช่ไหมครับ พี่ลิงเอาสองอันเลยใช่ไหมครับ อ่ะ หนูถือสิถือ ไม่เป็นไรเอาให้พี่ลิงไงให้พี่ลิงนี่ไงพี่ลิงไม่ทำอะไรสักหน่อย โอ้พี่ลิงอร่อยใหญ่เลยดูสิ พี่ลิงอร่อยใหญ่เลย เอาน้องเสือถือ อย่าถือใกล้สิถือถือ เอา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  เอา เอาพี่ลิงกลัวแล้วพี่ลิงกลัวแล้ว พี่ลิงกลัวแล้วเว้ย เว้ย ไหนเห็นพี่ลิงไหม ไม่งั้นเสือถือไว้ถือไว้ ถือไว้อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ โอ้ อ่ะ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 ไม่ลอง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  ไม่ลองสิดูพี่ลิงดูพี่ลิงดูพี่ลิง กลัวพี่ลิงเหรอ กลัวหรือเปล่าครับ เสือกลัวพี่ลิงหรือเปล่า ไม่เอาเหรอเอากลับบ้านแล้วเนาะ เอากลับบ้าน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 เอากลับบ้าน ไหม เพราะพี่ลิงกินอร่อยมากเลยอะลูก อืม ไหม เอาไหมเอาให้พี่ลิงไหมอ่ะถือถือเออถือ ถือถือถือแบบนี้ถือถือให้พี่ลิงหยิบได้ลูกถือแบบนี้พี่ลิงหยิบไม่ได้เดี๋ยวพี่ลิงจับมือหนูนะ เอาแบบนี้ อ้าว หนูกินเองเลยหนูไม่ให้พี่ลิงแล้ว เหรอหนูไม่ให้พี่ลิงแล้วเหรอ ไอ้ตัวนี้มันนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมครับ หนูมันกินแจ็คอร่อยมากเลยดูดิ ดูมันกินแจ็คอร่อยมาก น้องเสือไม่แบ่งพี่ลิงเลยน้องเสือกินคนเดียวเลย พอแล้วพี่ลิงบอกพี่ลิงสิพอแล้วแจ็คหมดแล้วแบ่งให้น้องเสือกินมั่ง อ่ะน้องเสือถือถือลูกถือถือ ถือแล้วอ่ะยื่นให้พี่ลิง <laughs> เอาพี่ลิงสิพอละบ๊ายบาย ไปละน้องเสือกลับบ้านก่อนนะ อุ้ย อุ้ย น้องเสือ น้องเสือ อ่ะน้องเสือโอ้ให้พี่ลิงนะให้พี่ลิงให้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ให้มาอีกตัวหนึ่งแล้วหมอมาก็เริ่มกลัวแล้วลูก มันเริ่มเกาะทางรถเราแล้วลูก ดูสิ ดูสิ โอ้ยลิงสิ มันมาฝั่งนี้ด้วยอ่ะ มันอยู่ฝั่งนี้อีกตัวนึงอ่ะว้าว มันแย่งจากมือลูกไปเลยใช่ไหม ฮะ ลูกเสือ พี่ลิงหยิบมาจากแย่งขนมลูกใช่ไหม หุย ไม่เอาฝั่งนี้ไม่กินลูกเดี๋ยวเช็ดมือก่อนพอละพอละพอละ